พูน พูน พี่น้อง ยึงย่าง ยึงย่าง เอาหยังเด้ มีเงินบ่ลูก สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง <coughs> แม่หากะเมือแต่อัพคลิปพี่น้องลูก <coughs> โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ซื้อรถพุ่มพวง สูได้หยังสู แต่เช้าแต่เสียว รถพุ่มพวงพี่น้อง เฮาเอิ้นว่ารถตลาดน้อยพี่น้อง ได้หยังลูกกูนะ นู่ โอ้ย เอาหวานติ <coughs> จ่ายไปแล้ว ใช้เงินนะลูก อีหลอคือบ่เอากล้วยลูก เอากล้วยแม่
บ่เอา
หวานน่ะกินเปื้อนเปื้อน
โต 15,000 เด้ เจ้าว่าเป็นอะไรเนาะ
ของไอ้นาเอาเด้ ที่ไผสิปิ้ง
น้อยมึงนี่เด้อ
บ่ บ่
เอายัง
มาเอาพี่ มาเอาหวาน มาเอากล้วยพี่ลูก
มาเดี๋ยวเสียยัง
หวานน่ะมันกินเปื้อน
กินดอก
เดี๋ยว เดี๋ยวกินน้ำอีหมูเดี๋ยวหวานใหญ่
มาเท่าไหร่นะ
หลาย
เดี๋ยวสองมัดห้า เอานี่ไปกินกับอันซุปหน่อไม้ก่อน บ่มีผักกินกับ
เด้ในมือนะ เอาได้ลูก บักอ้ายเด้ อ้ายก็กินนำกันหั่นแหละลูก อ้ายอยากได้ซี้นแห้ง 10,000 บ่ได้ซี้นแห้งหาได้ ของกินมีอยู่ อีหยังลูก เดี๋ยวนี้ได้แล้ว อยากเอาให้อ้ายอีกนะ อยากเอาให้เดี่ยวอีกนะ
บ่อยากให้กูกินเพิ่นน่ะ
เอาหวานน้ำนอกบ่
โอ้ย เอาคนละอย่าง เอามากล้วยนะ เดี๋ยวว่าให้พ่อกินนำนะ มีแต่อย่าง กระทงหาละหวาน โว้ เว้าไป เอาอย่างเดียว
เอาแล้ว ห่วย เอากล้วยเนี่ยให้พ่อนะ เดี๋ยวนี้
เอากล้วยหำ เอากล้วยไปเลย บักหำกินกันกับน้อง
บักหำก็กินหวานของไทยร้อน
ได้แล้วลูก ได้แล้ว
นี่ๆ ไป
ไป
โอ้
โอ้ มีน้ำมันติดรถอีก ยันบ่รอดบ่ เออ อยู่บ้านน้อยๆ เท่าใดนะ 20 พัน ไปเบิดมื้อเบิดบ่ล่ะ บ่พอเพลดอกเนาะ <coughs> บ่เห็นมาแต่เหิง หมอดำก็บ่เห็น
หมอหยุดแล้วหมอดำ
เออ ดำนาพู้นแหล้วเนาะ
ดำนา
ดำนานี่ได้ขายดีอยู่ดอก มาเบิ่งทางนี้ต่อพี่น้อง <coughs> แปลงรถไถอีเฒ่า อีเฒ่าปีนี้ยังใช้ได้อยู่ ปีหน้านี่เจ้าของเขามานี่ใช้บ่ได้เด้อนี่ จักสิรอดบ่รอด ยังมันเฮ้ย
พานกับลีน
สายพานกับลีน
เออ ยังบ่ได้เบิ่งไถได้ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังบ่ได้เบิ่งไถ หมอนั่นก็เสก หมอนี่ก็เสก อ่ะ สู้เอา ให้สู้เสก เสกเข้าไป ไถมันอยู่ไสสุม อยู่ไสอันนี้
โอ้
อยู่ไส
ข้างหลัง
เออ ไปเบิ่ง เอาไถอันนั้นเบิ่งพร้อม พี่น้อง เบิ่งดูจักปีแล้วนี่นะ มันจักปีแล้วนี่ มันจนเบิดเลย
มาดูกระแจสำคัญ
สายพานก็สิซื้อมาเพิ่มอีกเส้นเดียว
สายพาน
ไม่ได้ซ้อนะ ตัวนี้ก็เก่าแล้วได้เฮ้ย ใส่ไปก่อน ซ้ำๆ ดำนาแล้ว แล้วอยู่ดอก
มันไหม้ มันไหม้แล้วมันยังออกอันนี้ ฮะ
ยังสายพานกับลีน <coughs> สายน้ำมันบ่เฮ้ย
สายน้ำมันเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว ได้ติ ฮะ จะเอาอีกใช้มาเปลี่ยน <coughs> เฒ่าแฮงพี่น้องเอ้ย ผู้แตกเบิดเลย บ่แม่นรถเฮาดอก
บ่มีแว่นจักอัน
น้องซื้อเขาได้รถแล้วพี่น้อง รถไถเป็นคัน เขาหาเงินซื้อเอง <coughs> ก็หน่อไม้กะ พอซาแล้วสีดยังว่าเห็นสีดมัน เราเอายังสีด เตรียมลงนาพี่น้อง ลีนน่ะปุกเท่าใดก็สุ่ม <coughs> 300 บ่ 320 พู้ ยังมี 20 อีกอยู่ เฮ้ย หาน เสก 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 เบิ่งเบิดคู่อันพันแนว ไปซื้อจังซื้อบาทเดียว เสกรถเสกลางพี่น้อง รถอีเฒ่าอันนี้ น้องสลามากับน้องสลา ปีหน้าเขาก็ขึ้นมาแล้ว <coughs> มีรถยังดีได้ หาเฮ็ดนาคน ไปเฮ็ดนาคนผัดรถบ่มีนี่ติเจ้า <laughs> ซีดยังพอซ่าเอายังซีดนะ เอายังซีดนะ แล้วซีดมัน ทางนั้นก็สิกเพราะทางนั้น มีแต่สาก มึงเสกยังมันสุม ฮะ ลิ้นย่อยอีกเลย
น้อยโอ้ยยากเลยนะ บ่มีเวลาเฮ็ดมัน มันหันบ่ได้ อย่ามันขาด
มีแต่ผู้เสก กับผู้เสก
จับด้วยนี่เฮ้ย
จับตัวใด
อย่านะ
มา
โอ้ยมันคือบ่ได้นะ
เด้ ได้จับบ่
จับดู เบิ่งได้มือน่ะมันหนีบกับอันนี้ได้นี่ มาจับข้างนี้เป็นได้
ได้ เออเออพิษเออเจ็บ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  เอียเอียคะแนนแท้
นี่ตัวนี้
จักโตซื้อน็อตมาใหม่ สาม
นะ
มีให้จับอีกบ่เนี่ย
บ่
เสกเบิ่งลายลีนมันยังลายอยู่
นี่ลายแล้วนี่ ลายก็ซื้อมาใส่แล้วอ๋อ
เออเปลี่ยนอยู่ดอก
เอาออกมา
เล็กค่ำ
ไปข้ามหัวมันดึงไปไปข้ามหัวมันพอดีว่าการบรุษบ่
บ่รุดดอก ตะกี้ว่าสิเอานำกันพี่น้อง มันหักลองแปลงมันอีกเถาก่อนยามัน คำมันได้ รถเขาไม่ใช่รถเรา ติดเบิ่งดูเฮ้ย
แคนมันบ่มี
แคนแกงมันเองบ่
แกงรถกับเรา
เอาหัวมันคือค้อนแท้ ฮะ โอ้ยหัวมันสิรุดเลยนะค้อนเลยนะ เพื่อความปลอดภัยพี่น้อง หัวมันค้อนได้เฮ้ย น่ะ หัวมันค้อนคือสิตกนี่
น็อต 21 เขา
หันน็อต 21 เข้าเฮ้ยเด้ น็อตตัวนั้น น็อต 21 อีกสี่โต
หาให้กินด้วย
ซุปหน่อไม้นั่นแหละ อำลาพาจากพี่น้อง <coughs> เขาไล่หนีเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ดีๆ เขาก็ไล่หนีไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนทุกคนพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ชาวนาคนใหม่พี่น้อง <coughs> ติดตามชีวิตชาวนาคนใหม่เด้อพี่น้อง จะเป็นแนวใด จะรอดไม่รอด